คนแม่กลองเนี่ยเป็นคนหยิ่งในความรู้สึกของผมนะ คือเป็นคนที่ไม่ชอบง้อคน เชื่อไหมว่าคนแม่กลองเนี่ย 99% ไม่รู้ว่าในถุงยางชีพเนี่ยมีอะไร ไม่รู้จริงๆ เพราะ จังหวัดนะพื้นที่สมุทรสงครามมันไม่เคยเจอภัยพิบัติที่ต้องการความช่วยเหลือจากภายนอก เพราะฉะนั้นคนแม่กลองเนี่ยมันจะกลายเป็นคนหยิ่งในความรู้สึกนะคือกูไม่ต้องง้อใครก็ได้กูอยู่ของกูได้ แต่นี่ข้อเสีย อัตลักษณ์ตรงนี้ก็คือว่าไอ้ความหยิ่งของตัวเองเนี่ยมันกำลังมาทำลายตัวเองด้วย เพราะปัจจุบันเนี่ยโครงสร้างสังคมแล้วมันเปลี่ยนหมดแล้วไงเราจะยิงแบบเดิมไม่ได้แล้ว เพราะพื้นที่มันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
อืม
สังคมของคนเข้ามาก็มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาถ้าเราจะยิงและยึดถือแบบโบราณเลยอย่างนั้นคิดผิดแล้วเราต้องคิดว่าทำอย่างไรว่าจึงจะอยู่ในสังคมปัจจุบันนี้ให้ได้
อืม
นั่นคือเราต้องลดอัตราตัวเองแล้วเราต้องดูคนรอบข้าง ดูสังคมรอบข้าง เราต้องปรับตัวนี่คือการยอมรับการเปลี่ยนแปลงเพื่ออะไรเพื่อพยุงเมืองของเราให้อยู่ให้ได้ปัญหาทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยถ้าลำพังเราแก้คนเดียวมันแก้ได้ไหมไม่ได้
ใช่ ใช่ อืม อืม ไม่ได้
คือปัจจุบันเนี่ย บอกเลยว่าคนแม่กลองหยิ่งไม่ได้ เราต้องปรับตัวแล้วว่าเอกลักษณ์หรือมุมมองคนแม่กลองที่เราเคยอยู่สุขสบายเนี่ยปัจจุบันเนี่ยต้องเหนื่อยนะต้องเหนื่อยแต่ว่าในความเหนื่อยนั้นมันมีความสุขปนอยู่ตลอดเวลาเลย เพราะว่าเรารักษาภูมิปัญญาของเราไว้ได้
อืม
เพื่อรักษาความมั่นคงทางอาหารของเมืองเราไว้ให้ได้